ลดเหนียงด้วย 2 ท่า สวัสดีครับผมแมนตอนนี้คุณกำลังรับชมช่อง MANFIT อยู่ครับ เพื่อนๆเคยเป็นไหมครับ เวลาเพื่อนๆมีเหนียงนะครับ หรือแบบเหนียงออกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็มักจะไปค้นหาใน Google ใช่ไหมครับ พิมพ์ว่าวิธีลดเหนียงบลาบลาบลาเวลาเราไปหาใน Google หรือใน YouTube ก็มักจะมีที่บอกว่าให้ลดเหนียงท่า หรือท่า อะไรต่างๆนานานะครับ ก็ผมแหละคนหนึ่งที่ไปค้นหาแบบนั้นนะครับ แล้วก็ไปลองทำวิธีนั้นมาแล้ว ก็บอกได้เลยนะครับว่ามันไม่ได้ลดจริงนะครับ มันอาจจะมีส่วนช่วยแต่ว่าช่วยไม่ได้มากนะครับ เพราะการที่เราไปขยับปากหรือ เงยคออะไรเงี้ย มันเป็นการเสริมสร้างนะครับ พัฒนากล้ามเนื้ออยู่ที่บริเวณกรามหรือคอซะมากกว่านะครับ กล้ามเนื้อกับไขมันมันแยกกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่คนละส่วนกัน มันเลยไม่สามารถทำให้ลดเหนียงได้นั่นเองครับ แล้วก็เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ มันจะมีสายรัดกรามนะครับ สายรัดเหนียงกระชับเหนียงอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีส่วนช่วย แต่ก็มีส่วนช่วยน้อยมากๆสำหรับแมนนะครับ แมนมองว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ เพราะการลดเหนียงนั้นมันต้องลดไขมันทั้งร่างกายนะครับ เหนียงมันก็คือไขมันที่สะสมอยู่บริเวณใต้คางนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะลดมันก็คือเราต้องไปลดไขมันทั้งตัวเลยนะครับ และแต่ละคนการสะสมไขมันของแต่ละคนก็แตกต่างกัน บางคนไปสะสมไขมันช่วงเหนียงนะครับ ช่วงบริเวณใต้คางหรือตรงลำคอ หรือบางคนไปสะสมไขมันบริเวณหน้าท้องหรือต้นขาแต่หน้าเรียวก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นการสะสมไขมันของแต่ละคนจึงแตกต่างกัน มันก็อยู่ที่ฮอร์โมนของแต่ละคนเหมือนกันนะครับ แล้ววันนี้แมนมี 2 ท่าที่จะมาแนะนำสำหรับคนที่อยากจะลดเหนียงแบบถาวร ท่าที่ 1 ท่าคุณคุมอาหาร และท่าที่ 2 ท่าคุณออกกำลังกาย ฟังไม่ผิดครับ 2 ท่านี้เป็นท่าที่แมนอยากจะแนะนำมากๆเลย อาจจะฟังดูง่ายนะ แมนมาพูดเหมือนกับง่ายอ่ะพูดง่ายคุณก็พูดได้ดิคุณออกกำลังกายอยู่แล้ว คุณคุมอาหารอยู่แล้ว แมนต้องบอกก่อนนะคะว่าแมนก็เป็นคนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้มีเหนียงใต้คางเนี่ยแล้วก็มีแก้มเยอะมาก และตอนนั้นใช้วิธีต่างๆนะครับ ไป search ในเน็ตแล้วก็ลองทำเหมือนในเน็ต มันก็ไม่หายนะครับ จนแมนคิดไปเองว่าแมนเป็นคนที่มีพันธุกรรมหน้ากลมหน้าบานไม่สามารถลดได้ เพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าคิดหนักขนาดไหนจนคิดว่ามันเป็นพันธุกรรมมันไม่สามารถลดได้แล้ว จนแมนเริ่มคุมอาหารเริ่มออกกำลังกายอย่างจริงจังนะครับ จากหน้าบานๆมันก็เริ่มมีเค้าโครงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มบานแล้ว เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงเพิ่มน้ำหนักการหน้าบานการมีเหนียงก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพื่อนๆ และการคุมอาหารสำหรับที่แมนอยากจะแนะนำก็คือเพื่อนๆลองไปกินอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้นนะครับ กินผักผลไม้ให้มากขึ้น พยายามลองลดของหวานของมันของทอดของเค็มดูนะครับ แค่เราทำแบบเนี้ย1อาทิตย์ ลองทำแบบตั้งใจสัก1อาทิตย์ แมนว่ามันเห็นผลมากมายเลย เห็นผลทันทีเลยนะครับ ถ่ายรูป before after เก็บไว้ดูก็ได้ถ้าไม่เชื่อนะครับ และท่าที่2นั่นก็คือถ้าคุณออกกำลังกาย การออกกำลังกายมันก็ช่วยลดไขมันไปในตัวอยู่แล้วนะครับ เผาผลาญแคลอรี่ได้อยู่แล้วนะครับ การออกกำลังกายก็อย่างเช่นไป bodyweight นะครับ หรือ weight training อะไรก็แล้วแต่ว่ายน้ำวิ่งชกมวยได้หมดนะครับ หรือยกตัวอย่างการ cardio นะครับ ก็ถ้าคนอยากจะ cardio ขั้นต่ำๆเลยก็ 150 นาทีต่อสัปดาห์ เพื่อนๆก็ลองไป ปรับใช้ลองไปทำดูได้นะครับ แมนเชื่อว่าเพื่อนๆทำได้แน่นอน และเหนียงของเพื่อนๆก็จะหายไปอย่างแน่นอน ท่านเพื่อนคุมอาหารและออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง นอกจากเหนียงจะหายหน้าตาดีขึ้นนะครับ เพื่อนๆยังจะมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ขึ้นอีกด้วย ยิ่งช่วงนี้โควิดกำลังระบาด เราก็ต้องยิ่งดูแลรักษาสุขภาพของเราให้ดีที่สุดใช่ไหมครับสำหรับสุดท้ายนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วล่ะครับ ว่าเพื่อนๆอยากจะลด เหนียงแบบธรรมชาติหรือลดเหนียงแบบมือหมอ มันก็เลือกได้ทั้งสองแบบนะครับ แต่สำหรับแมนแมนมองว่าการลดแบบธรรมชาติมันดีเห็นผลจริงนะครับ และก็ได้ถาวร แต่การลดกับมือหมออันนั้นก็ไม่ขอพูดอะไรเยอะนะครับ มันก็แล้วแต่พิจารณาของเพื่อนๆก็ลองไปคิดกันดูนะครับว่าอยากจะลดด้วยวิธีไหน แต่สำหรับแมนแมนมีเทคนิคมี 2 ท่านี้แหละครับ ที่จะมาแนะนำและได้ผลจริงแบบถาวรด้วย และท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แมนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปสำหรับนี้แมนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย